ทุกๆคนครับ โอกาสในการหารายได้จากโซลาร์เซลล์มาถึงแล้วครับ ในวันนี้พี่หมีจะพาพวกเราไปดูคอร์สอบรมโซลาร์เซลล์แห่งปีครับ เป็นคอร์สอบรมโซลาร์เซลล์ภาคปฏิบัติ เรียนทั้งหมด 2 วันเต็มๆครับ สอนโดยทีมงานวิศวกรที่มีประสบการณ์ด้านการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์จริงๆครับ ไฮไลท์เลยก็คือเมื่อเรียนจบแล้ว ทุกคนจะได้รับใบประกาศนียบัตรหลักสูตรช่างโซลาร์เซลล์จากบริษัท PEA ENCOM Smart Solution ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนั่นเองครับ เอาละครับทุกคนครับ เดี๋ยวเราไปดูคอร์สอบรมโซลาร์เซลล์ภาคปฏิบัติคอร์สนี้กันว่าสอนเรื่องอะไรบ้าง และเมื่อเรียนจบแล้ว ทุกคนจะสามารถนำไปสร้างรายได้ สร้างอาชีพโซลาร์เซลล์อะไรได้บ้าง ไปดูกันเลยครับ ทุกๆคนครับ รายละเอียดคอร์สอบรมโซลาร์เซลล์ภาคปฏิบัติจาก PEA ENCOM Smart Solution มีดังรายการต่อไปนี้ครับ คอร์สแรกเลยนะครับ ทุกคนจะได้เรียนวิธีการออกแบบระบบโซลาร์เซลล์ซึ่งจะสอนตั้งแต่ความรู้พื้นฐานด้านโซลาร์เซลล์ซึ่งจะทำให้ทุกคนมีความเข้าใจในระบบโซลาร์เซลล์และอุปกรณ์ทั้งหมดครับ รวมทั้งจะสอนให้ทุกคนสามารถคำนวณและออกแบบระบบโซลาร์เซลล์ได้ด้วยตัวเองด้วยครับ ต่อไปครับจะเป็นการสอนภาคปฏิบัติครับ เป็นวิธีการติดตั้งระบบสายไฟโซลาร์เซลล์สอนตั้งแต่การติดตั้งสายไฟ PV ที่ใช้ในงาน solar rooftop การเข้าหัวปลั๊ก MC4 แบบมาตรฐาน ซึ่งในคอร์สนี้นะครับ ทุกคนจะได้เรียนรู้และลงมือปฏิบัติจริงทำจริงนะครับในการติดตั้งระบบสายไฟโซลาร์เซลล์เลยครับ ต่อไปครับจะเป็นการสอนภาคปฏิบัติ วิธีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาในงาน solar rooftop ครับ ซึ่งในคอร์สนี้นะครับจะสอนตั้งแต่พื้นฐานการใช้อุปกรณ์ต่างๆ รวมทั้งวิธีการใส่ชุด safety ก่อนที่เราจะขึ้นไปทำการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคา ซึ่งทุกคนจะได้เรียนรู้และลงมือปฏิบัติจริงในคอร์สนี้ ตั้งแต่เทคนิคการใช้สว่านเจาะหลังคาอย่างไรที่ถูกต้องถูกวิธี และการใช้อุปกรณ์ mounting ยึดแผงโซลาร์เซลล์อย่างไร ให้แข็งแรงและได้มาตรฐานครับ ต่อไปครับจะเป็นการสอนภาคปฏิบัติ วิธีการติดตั้งระบบ on-grid หรือว่า solar rooftop นั่นเองครับ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นสถานีต่างๆ ให้ทุกคนได้มาเรียนรู้กัน ไม่ว่าจะเป็นวิธีการติดตั้งระบบอินเวอร์เตอร์อุปกรณ์ต่างๆ ในงาน solar rooftop ยกตัวอย่างเช่นอินเวอร์เตอร์ DSC อินเวอร์เตอร์หัวเว่ยขนาด 3 กิโลวัตต์ 5 กิโลวัตต์ เป็นต้นครับ ต่อไปครับจะเป็นการสอนภาคปฏิบัติ วิธีการติดตั้งระบบ off-grid ที่มีแบตเตอรี่ครับซึ่งจะทำให้พวกเรานะครับสามารถใช้ไฟได้ทั้งในตอนกลางวันและในตอนกลางคืนครับซึ่งในคอร์สนี้ก็จะแบ่งออกเป็นสถานีต่างๆให้พวกเราได้มาเรียนรู้กันมีตัวอย่างการออกแบบระบบ off-grid ที่มีแบตเตอรี่ในบ้านแบบน็อกดาวน์หรือว่าบ้านแบบรีสอร์ทนะครับแล้วก็วิธีการนำเอาพลังงานไฟฟ้าที่ได้จากแสงอาทิตย์มาชาร์จไฟเก็บไว้ในแบตเตอรี่เพื่อจ่ายไฟให้กับแอร์ทีวีตู้เย็นหลอดไฟและอุปกรณ์ต่างๆในบ้านแบบน็อกดาวน์หรือว่าบ้านแบบรีสอร์ทนั่นเองครับ แล้วก็ต่อไปครับเราก็จะไปเรียนในเรื่องของการสอนภาคปฏิบัติวิธีการติดตั้งระบบแอร์โซลาร์เซลล์ครับซึ่งแอร์โซลาร์เซลล์เนี่ยจะทำให้พวกเรานั้นเนี่ยสามารถลดอัตราการใช้ไฟฟ้าลงได้เป็นจำนวนมากครับเพราะว่าแอร์เนี่ยก็คือหนึ่งในเครื่องใช้ไฟฟ้าที่กินไฟมากที่สุดนั่นเองครับและก็ระบบแอร์โซลาร์เซลล์เหมาะกับประเทศไทยมากครับเพราะว่าประเทศไทยนั้นเนี่ยเป็นประเทศในเขตร้อนนั่นเองครับ ต่อไปครับทุกคนครับหลังจากที่เราเรียนในเรื่องของระบบ solar rooftop แบบ on grid ไปแล้วแบบ off grid ไปแล้วหรือว่าแบบแอร์โซลาร์เซลล์ไปแล้วครับต่อไปครับเราก็จะมาเรียนในเรื่องของการเรียนรู้ภาคปฏิบัติวิธีการติดตั้งปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์เพื่อการเกษตรกันบ้างครับซึ่งก็จะแบ่งออกเป็นสถานีต่างๆนะครับให้พวกเราได้มาเรียนรู้กันยกตัวอย่างเช่นนะครับสถานีสอนการติดตั้งปั๊มน้ำหอยโข่งโซลาร์เซลล์ซึ่งจะสอนตั้งแต่การต่อตู้ control ของปั๊มน้ำไม่ว่าจะเป็นปั๊มหอยโข่งโซลาร์เซลล์ขนาด1นิ้วขนาด2นิ้วแล้วก็ขนาด3นิ้วเป็นต้นครับรวมทั้งนะครับยังจะมีสถานีสอนวิธีการหย่อนปั๊ม submerse หรือว่าปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์ลงบ่อให้ดูด้วยครับว่าเวลาที่เราจะต้องนะครับไปหย่อนปั๊ม submerse โซลาร์เซลล์หรือว่าปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์ลงบ่อบาดาลเนี่ยมีวิธีและมีเทคนิคอย่างไรกันบ้างครับ เอาละครับทุกคนต่อไปก็จะเป็นไฮไลท์ของคอร์สอบรมโซลาร์เซลล์ภาคปฏิบัติคอร์สนี้เลยนะครับหลังจากที่ทุกคนเข้าเรียนคอร์สอบรมโซลาร์เซลล์ภาคปฏิบัติกันจบแล้วนะครับ ทุกคนจะได้รับใบประกาศนียบัตรหลักสูตรช่างโซลาร์เซลล์จากบริษัท PEA ENCOM Smart Solution ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนั่นเองครับซึ่งภายในงานเนี่ยก็จะได้รับเกียรติจากคณะผู้บริหารนะครับมาเป็นผู้มอบใบประกาศนียบัตรให้กับพวกเราทุกๆคนครับแล้วก็จะมีการถ่ายภาพหมู่ร่วมกันด้วยครับ สถานที่จัดอบรมนะครับก็จะแบ่งออกเป็นโซนดังรายการต่อไปนี้ครับทุกๆคนครับโซนที่1ครับเป็นโซนภาคอีสานครับเราจะอบรมกันที่จังหวัดบุรีรัมย์ตอนนี้เปิดแล้วนะครับ โซนที่2ครับเป็นโซนภาคกลางครับอบรมกันที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับตอนนี้ก็เปิดแล้วนะครับ โซนที่3ครับเป็นโซนภาคเหนือครับอบรมที่จังหวัดลำปางตอนนี้ก็เปิดแล้วนะครับ โซนที่ 4 ครับเป็นโซนภาคตะวันออกครับเรียนที่จังหวัดสระแก้วครับตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงจัดเตรียมสถานที่ครับโซนที่ 5 ครับเป็นโซนภาคกลางครับเรียนที่จังหวัดกรุงเทพครับตอนนี้อยู่ในช่วงกำลังจัดเตรียมสถานที่ครับและก็โซนสุดท้ายครับโซนที่ 6 ครับโซนภาคใต้ครับเช่นเดียวกันครับตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงจัดเตรียมสถานที่ครับ เอาละครับทุกๆคนครับทีนี้ก็มาถึงช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของวันนี้แล้วนะครับ คอร์สอบรมโซลาร์เซลล์ภาคปฏิบัติเรียน 2 วันแบบจัดเต็มจาก PEA ENCOM Smart Solution เรียนจบแล้วทุกคนจะได้รับใบประกาศนียบัตรหลักสูตรช่างโซลาร์เซลล์ซึ่งความรู้ที่ได้จากการเรียนในครั้งนี้จะทำให้ทุกคนสามารถนำไปใช้ในการประกอบอาชีพช่างติดตั้งโซลาร์เซลล์หรือเปิดเป็นร้านจำหน่ายอุปกรณ์โซลาร์เซลล์ได้เลยครับ โปรโมชั่นพิเศษนะครับเฉพาะเดือนนี้เท่านั้นนะครับ จากราคาเต็มของคอร์สเรียนคอร์สนี้นะครับ 6,500 บาทถ้าแจ้งว่ามาจากช่องรายการ YouTube พี่หมีโซลาร์เซลล์ทาง PEA ENCOM Smart Solution จะลดให้เป็นพิเศษนะครับเหลือเพียง 3,500 บาทต่อท่านย้ำนะครับเหลือเพียง 3,500 บาทต่อท่านเท่านั้นเองนะครับ ด่วนนะครับทุกคนเพราะว่าคอร์สอบรมภาคปฏิบัติคอร์สนี้รับจำนวนจำกัดนะครับแต่ละรุ่นนะครับจะรับเพียงแค่ 30-40 คนต่อรุ่นเท่านั้นสำหรับคนที่สนใจนะครับโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกับทีมงานของพี่หมีโซลาร์เซลล์ได้เลยครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0844441494 ครับหรือทักไลน์หาทีมงานพี่หมีได้เลยครับที่ไลน์ ID @AEC brand เขียนติดกันเลยนะครับเดี๋ยวพี่หมีจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ช่องรายละเอียดด้านล่างของคลิปนี้ครับทุกๆคนครับเรามาประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะครับทุกๆคนครับสวัสดีครับ